เขียนดีๆจะ20ไม่ต้องแล้วเขียนข้างล่างได้เท่าไหร่ มาตัวนี้ทีนี้ เอานี่เลยดินสอ ได้เท่าไหร่ เก่งมาก พี่จียอนเรียนเลข3ตัวนะครับบวก3ตัว บวกเลข3ตัว บวก2ตัวก่อนแล้วก็ไว้ในใจแล้วก็มาบวกอีกตัวหนึ่ง พี่จินยูก็ ขอไข่จะได้เต็มแล้วเว้ย จะได้ดูหนังแล้ว ใจจดใจจ่อกับการเขียน เอาใกล้แล้วใกล้แล้วอีก6ตัว7ตัว
7 8 9 10 11 12 13 4 บวกข้อหนูจะเสร็จก่อนแน่ 4
4บวก7ได้เท่าไหร่ ไม่ต้องขีดตูดมันก็ได้ชีวิต ขีดเลข1เขียนแบบนี้ก็ได้ นี่ตัวนี้นี่เอา
5 บวก 5
คณิตคิดเร็วครับ
9 บวก
นี่ไงดูนี่เหมือนกันไหมนี่
คุณพ่อหนูก็จะเสร็จแล้วเหลืออันเดียวแล้วคุณพ่อ
ดูสิมันเหมือนกันไหม
คุณพ่อหนูเหลืออันเดียวแล้ว
เออเหลือตัวเดียว
เอามาสลับกันมันต้องตัวเลขเหมือนกันใช่ไหม
มันแค่สลับกันเฉยๆมันนับได้เท่าไหร่อ่ะ
เสร็จแล้ว
เอ้าเก่งมากเลยนี่พี่ยินยูเขียนขอไข่สวยจังเลยค่ะ
5 บวก
มาถ่ายรูปให้คุณตาดูอ่ะ
15 บวก
1 2 3
5 บวก
อ๋อ
เอ๊ะ
ไหนอ่ะเก็บเก็บ
เหมือน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาอีกตัวหนึ่ง ใส่กล่องไว้
10 บวก 10
10 บวก 6ก็ได้เท่าไหร่10 บวก 6นับไปเลยนับไปเลย เอาต่ออีกบ่เอาอีกบ่
โอเคถูกที่
เอานี่อีก3ข้อเอ้า ย้อนอีก3ข้อเว้ย
6 15 บวก 5ถ้าพี่เจียนเสร็จแล้วให้หนูเขียนก่อน
ครับ เขียนเสร็จแล้วเดี๋ยวให้แม่มาคิด ให้แม่มา
9 บวก 4
มีไก่ปากแดง ไก่ปากแดงเว้ย เออ
9 บวก 6หนูจะวาดไก่ของหนู
สุดยอด อันนี้ของพี่จียอน
ตรวจเลย พอพี่เจียนเขียนเสร็จแล้วให้พี่เจียนดูเสร็จแล้ว
ถูกไหม จียอนเสร็จแล้วพี่จียอน